โอเค Richnail สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าใหม่เนาะ ยังไม่เคยมานะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ต้องหมีอุตส่าห์ไปไว้ตรงนู้น อ่า ถึงตรงนี้ก็ชัดดีนะนี่
ชัดไหม
ชัด
อันเนี้ยทรงเล็บของพี่อ่ะ
ชัดนะ
มันเวลามันยาวขึ้นมา มันจะจิ้มลง แล้วก็เนื้อตรงเนี้ย
จ้า
พี่เป็นคนเนื้อเยอะ เขาเรียกว่า หนังหุ้ม
จิ้มลิ้ม
ใช่ หนังหุ้มนะคะ
คนเนื้อเยอะเขาว่าจิ้มลิ้ม
จิ้มลิ้ม ปกติตัดเองเหรอคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่รอดใช่ไหม อันนี้เล็บขี้เหร่มากยังทำไม่เสร็จที
รีบใส่ถุงมือเร็ว
รีบใส่เลยแหละ เล็บไม่สวย
น่าจะคันๆแล้วนะ เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
กดอย่างนี้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บไม่คันเนาะ
ได้ไหม
ได้ แต่ว่ามันจะเข้ามาบังพี่เยอะเกินไป อันนี้คือพี่ตัดมาเองแล้วเนาะ
บังพี่ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ใช่ไหม ช่วยพูดภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ
พูดไม่ได้ พูดไม่เป็น
ถ้าภาษาพม่าเรายังพอหาได้นะ
Sorry นะคะ I cannot speak English นะคะ ไอที่พูดได้นะจำเขามา
อืม
อนุญาตตัดข้างเล็บเนาะ
พี่ก้มเลี้ยวไปจังเลยอ่ะ
<laughs> พี่ก็มองไม่เห็น เจ็บไหมคะ โอเค อันนี้คือมีคนแนะนำมาเหรอคะลูกค้า
เห็นในเพจค่ะ
อ๋อ เห็นในเพจ นิดนึงนะ
เล็บใช่ไหม เจ็บไหมคะลูกค้า เจ็บไหมคะ
น่าจะเจ็บแหละเพราะว่าเล็บอะ
แม่ ลูกค้าไม่ตอบแสดงว่าลูกค้า
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
อ๋อ คิดว่าสลบไปแล้ว
ลุ้นอยู่
อือ ร้องแบบเงียบๆโอ้ย
น่าจะอุปกรณ์ครบมือนะ <laughs> ถ้าแคะได้ขนาดนี้
เอาถุงมาคลุมไหมคะ
กดอย่างนี้เป็นไงมั่งโล่งไหมคะ
แต่ว่าเมื่อกี้ก้อนใหญ่อยู่นะ
ก้อนใหญ่
เล็บใช่ไหม
เล็บเล็บเล็บ
นี่เห็นเหมือนเป็นรอยสามแยกเลยอ่ะ
ตรงไหน เนี่ยมันเป็นแง่ง
อืม
มันเป็นรอยที่ลูกค้าตัดไว้ด้วย คือลูกค้าตัดไว้เราก็เอาขึ้นไม่ได้ นี่หมดแล้ว มาดูข้างในอีกทีนึงเห็นไหมเกลี้ยงเลย
แบบนี้ถือว่าขึ้นง่ายไหม
ขึ้นง่ายค่ะ
ระหว่างเล็บกับหนังอันไหนขึ้นง่ายกว่ากัน
พี่ชอบเอาหนังมากกว่า เพราะว่า
พี่รอยหน้าจอแตกหรือว่าไงอ่ะนี่เห็นเหมือนมันมีเส้นเลย
ไหน เป็นเส้นมันเป็นรอยข่วนเฉยๆน่าจะ
อ๋อ
อะไรข่วนมัน
อืม
พยายามปล่อยเล็บให้ยาวออกมา เลยตรงนี้นิดนึงนะคะลูกค้า อันนี้แกตัดได้แค่นี้แกก็จะตัดแบ่งมาประมาณนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะมีอยู่หน่อยนึง
พี่ว่าชัดไหม
ชัด ตัวนี้เจ็บไหม ขออนุญาตตัดเล็บหน่อยนึงนะคะ
ให้เขาตัดหนังก่อนก็ได้พี่
อันนี้อะไรเนาะ
หิวไหม
ไก่
พี่
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าอยากเข้าห้องน้ำมากกว่า เจ็บนิ้วนี้ไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
อย่างนี้ก็ได้ อืม
ลูกค้าจะอนุญาตไหม มันจำเป็นนะ
อืม
บีบีก็ดี
<laughs>
ดูดิมันจะต้อนลูกค้ากันได้ไหม เจ็บไหม นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ
ไม่เงยหน้าไม่ถามลูกค้าเลยไอเรานี่ห่วงแต่ไอเฟริโกฝั่งนู้นอยู่
นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเยอะ <laughs>
หนังเหรอนะ
หนัง
อ๋อ
อันนั้นใช้เป็นอย่างเดียว present ไม่ได้ ใช้เป็นอย่างเดียว เจอลูกค้ามีแต่เปิดหน้าให้ลูกค้าดู
ใคร
เขาไม่คุยเยอะเขาขาย ขายแล้วขายแล้ว หนังค่ะ ลูกค้าจับได้ค่ะ ไม่มีปัญหาจับได้เลย จับแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ด ค่อยเช็ดแอลกอฮอล์
พี่หนึ่งก้มต่ำตามพี่ไม่ไหว
<laughs> เป็นไงบ้างคะ โล่งไหม โล่งขึ้นไหม เห็นไหมพอเวลาเราเอาหนังออกอ่ะ มันจะไม่ค่อยเลือด แต่ถ้าเราเอาเล็บออกมันจะเลือด พี่เลยชอบเอาหนังมากกว่า
อืม
สั่นกระดิ่งแล้วสั่นกระดิ่ง เปิดยัง เปิดยัง เปิดบินยัง ขายดีๆนะ อย่าขายสลับราคากันนะ บีบีโค890อย่างนั้นเอาเซรั่มไปก่อน1ขวด เดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บที่บ้านก็ได้ <laughs>
เดี๋ยวไปเก็บปลายทางนะ
เดี๋ยวลูกค้าแค่เล็บขบเสร็จลูกค้ารับ เซรั่มไปใช้ด้วยไหมคะ
เออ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 
เห็นไหมพอพี่เอี้ยวหน่อยอะพี่ปวดหลังทันทีเลยอะ
ไม่ท่านั่งไม่ถนัดหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าไม่มีตัวปิด อย่างเงี้ยมันเป็น ตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ผ่าน เดี๋ยว
มันถ้าไม่เลือดแบบนี้แล้วจะอุดสำลีไว้ทำไมอะคะ
ฮะ
อืม
อุดไว้เดี๋ยวฝุ่นเข้า เพราะว่ามันเป็นรู
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอายาใส่ให้ลูกค้า
อ๋อ
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว ของลูกค้าตรงฝั่งนี้จะเป็นเล็บนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเล็บนิดหน่อยที่ลูกค้าตัดเอาออกไม่หมดนะ แต่ว่ามันจะเป็นหนังเยอะนะตรงนี้นะ
ค่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ